สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในงานของ sasi นะครับ วันนี้เป็นงาน Press Conference สำหรับการเรียกว่าเป็น rebrand ปรับโฉมครั้งใหญ่ของ sasi นะครับ sasi อายุครบ ห้า ปีแล้วนะครับ ก็ได้โอกาสในการถือโอกาสปรับโฉมปรับคอลเลกชันนะฮะซึ่งมีอะไรน่าสนใจมาก ๆ ที่เห็นเยอะ ๆ เลยเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นลาย monogram ของ sasi ซึ่งเดี๋ยวจะได้เดินชมกันนะครับ อีกการหนึ่งที่ไม่ลืมไม่ได้เลยก็คือว่า sasi เนี่ยปรับจากแบรนด์ที่ขายแต่เครื่องสำอางเนี่ยนะครับ วันนี้เรากำลังเข้าสู่ไลฟ์สไตล์มากขึ้น เราอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นนี่นะ Day in Life มี product ใหม่ ๆ ออกมาให้เห็นมากมายนะครับ จะเป็นเสื้อกระเป๋าหมวกต่างๆ นานาและจะมีตามมาอีกมากมายครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานกันเลยครับ